สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องสุทนบุญช่วยนะครับ วันนี้จะพามาดู ไร่วังทองนะครับ ไร่อ้อยคั้นน้ำ สุพรรณบุรี ห้าสิบ นะครับ นี่ก็เป็นบ้านบ้านสวนนะครับ วันนี้จะพามาชมบ้านสวนนะครับ ที่กำลังสร้างเราก็พามาชมบรรยากาศ หลังฝนตกเมื่อคืนนี้นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปชมบ้านนะครับ นี่นะฮะ ช่างกำลังทำเทปูนรอบข้างนะครับ ทำฝ้านะครับ ทาสีรองพื้นฝ้า ทาสีภายในนะครับ นี่นะสี เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศ รอบๆนะครับ นี่เป็นไฟรูไฟนะครับอ่า พาไปชมอีกหนึ่งห้องครับนี่นะฮะ เป็นรูไฟนะครับ ด้านนี้ด้านนอกนะครับ ด้านนอก สวนอ้อยนะครับ ด้านนอก อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ด้านนอก อันนี้ห้องอาบน้ำนะครับ ยังไม่เสร็จนะฮะห้องอาบน้ำ อันนี้เป็นห้องส้วมนะครับ พาไปชมด้านนอกครับ ช่างกำลังเทนะฮะ เตรียมเหล็กเทปูนด้านข้าง บรรยากาศของสวนอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ นะครับ อ้อยคะน้า นี่นะฮะ อ้อยสี่เดือนนะครับ อ้อยสี่เดือน อันนี้ก็ประมาณห้าเดือนนะครับ ปลูกเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ปลูกพร้อมกันนะครับ อาจจะมีโตบ้าง ต้นต้นโตบ้าง ต้นเล็กบ้างนะครับ อายุไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าผมปลูกเรื่อยๆนะฮะ ว่างๆก็ปลูกนะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศของร่อง จะพาไปชมนะครับ นี่นะฮะ รุ่นนี้ก็ประมาณ ห้าเดือนนะครับ ห้าเดือน นี่นะฮะ ต้นสวยนะครับ เรากราบเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ จะพาไปชมครับ นี่นะฮะ ต้นอ้อยสวยๆอบอวบจ้า อ้อยคะน้ำนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวพาไปชมอีกหนึ่งมุมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนมะม่วงนะครับ นี่นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนอ้อยนะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศของ การ ลอกกาบแล้วนะครับ ของต้นอ้อยก็จะดูสะอาดนะครับ ทางเดินก็สวยงามนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ มัดกันลมนะครับ กันลม กันลมพัดอ้อยนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกยามเช้านะครับ อากาศดีนะฮะนี่นะฮะท้องฟ้าครึมๆอากาศดีครับพามาชมนะครับนี่นะฮะผมก็จะตอกหลักนะครับตอกหลักนี่นะฮะจะให้ชม ใครที่อยากจะนำไปทำก็ได้นะครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับนี่เป็นไม้ ผมใช้ผมทำเองนะครับใช้เหล็กนะฮะนี่นะฮะ เหล็กสองอันเชื่อมนะครับเชื่อมติดเหล็กแล้วก็ใส่กับไม้นะฮะนี่เป็นไม้ นี่นะฮะเหล็ก เอาไว้คล้อง คล้องสางใบอ้อยนะครับอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับนี่นะฮะประมาณนี้ จะกระดึงลงประมาณนี้นะครับเวลามันสูงๆเรา เราเอื้อมไม่ถึงนะครับนี่นะฮะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะอุ่นน้ำ นี่นะฮะประมาณนี้ บรรยากาศสวยงามเลยครับหมู่หนึ่งตำบลแม่ระกาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับใครว่างๆก็มาเที่ยวชมสวนได้นะครับหรือว่าจะมาชิมน้ำอ้อยหวานๆก็ได้เช่นกันนะครับนี่นะฮะ อันนี้ต้นเล็กนะครับต้นเล็กๆกำลังกำลังปลูกนะครับ ต้นเล็กๆนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูก่อน อันนี้เป็นต้นเล็กนะครับกำลังปลูก อันนี้ก็มัดเรียบร้อยนะครับต้น ยาวนะครับ มัดเรียบร้อยนะฮะสวยงามครับเดินชม บรรยากาศนะฮะ นี่นะครับ พาชมบรรยากาศสวยๆนะครับ ไร่อ้อย ว่างๆผมก็จะมาลอกกาบนะครับ ใครที่สนใจท่อนพันธุ์นะครับผมขายข้อตาลละหนึ่งบาทนะครับมีแถมนะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับนี่เป็นด้านข้างนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับด้านข้าง ฝั่งนี้จะเป็นนานะครับบรรยากาศวิวสวยนะครับ นี่นะด้านข้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นหนึ่งแถวนะครับ หนึ่งแถวอวบๆจ้านี่นะครับต้นใหญ่มากครับ อุ้ยน้ำน้ำนี่นะฮะต้นเบลอเลยนะครับต้นใหญ่ ต้นใหญ่ครับต้นใหญ่